ทยานการศึกษาธรณีวิทยา ธรรมชาติมากเลย พระพุทธเมตตา ประเสริฐกุล พระพุทธเมตตามหากรุณาธิคุณ เงียบมากเลย สงบดี ขณะนี้เราอยู่ที่วัดถ้ำผาเจาะนะคะ ตรงนี้ก็คือสะพานหินธรรมชาติ หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านปีนะคะ ก็คือเรียกวัดถ้ำผาเจาะ ตรงนี้เกิดขึ้นนะคะ เกิดขึ้นโดยธรรมชาตินะคะ ตรงนี้เกิดขึ้นโดยธรรมชาติเป็นสะพานหินธรรมชาติตรงนี้ จะมีรูปพระนอนอยู่ใต้ตรงสะพานหินธรรมชาติตรงนี้ ตรงนี้ก็จะมีถ้ำ บรรยากาศร่มรื่นมากเลยค่ะ เงียบสงบ เหมาะที่จะปฏิบัติธรรม